สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นบายดีเลิศประเสริฐศรีครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีตารางทำการแสดงใดๆนะครับเพราะว่าทีมงานจะต้องเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมาเล่นคอนเสิร์ตเปิดตัวนางเอกใหม่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง แต่ถึงอย่างไรนะครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ติดภารกิจหนึ่งภารกิจนะครับนั่นก็คือจะต้องไปถ่ายทำรายการซุปเปอร์เทนนะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าน้อง ไปร่วมอัดรายการในฐานะอะไรแต่ถ้าผมเดานะครับผมคิดว่าน่าจะไปเป็นศิลปินเซอร์ไพรส์หรือเป็นไอดอลให้กับเด็ก นะครับที่มาแสดงความสามารถในรายการซุปเปอร์เทนแน่นอนเลยอันนี้ผมเดานะไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับบรรยากาศการถ่ายทำก็เรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับพ่อโจเสียนนท์แม่หน่อยพ่อเอกและทุกๆคนนะครับก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งถึงที่สตูดิโอ กันเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศก็สนุกสนานน่าดูนะครับส่วนพ่อโจนะครับ ถ่ายทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับก็จะพาอุ๋งอิ๋งไปกินข้าวที่เยาวราชแต่ระหว่างเดินทางนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนพ่อโจร้องไห้ร้องไห้หนักมากไม่รู้เป็นอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพ่อโจเกิดอะไรขึ้นถึงร้องไห้ตลอดทางเลยครับทุกคนไปดูกันเลยครับ
เนาะ ข้อยอยากได้ทอง ข้อยอยากได้ทอง
เออ
แต่เขามีแต่จกเงินซื้อแหม
ข้อยอยากได้ทอง
แต่อีตัวนี้พ่อข้อย
แชร์ให้แหน่ เก้าพันอยู่นี่สิเก้าพันแล้ว แชร์ให้ได้บ่ อืม แชร์ให้ข้อยได้บ่ อืม
โจถึงกับต้องเสียน้ำตาเลยนะคะ
หนึ่งวันสามล้านวิวน่ะ
ช่วยข้อยแหน่
เออ อยากเห็น ช่วยข้อยบ่ได้บ่ ทุกเที่ยข้อยมีแต่ให้ผู้อื่น หมู่เจ้าให้ข้อยบ่ได้บ่
เออวันนี้เห็นใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง
แชร์แชร์แชร์ปั่นปั่นปั่น มีหมู่บอกหมู่รู้จักบ่ มีแม่บอกแม่ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานั่นน่ะ ผู้อยู่อีสาน ผู้อยู่อั่น อั่น ทุ่งอยู่ท่า พี่น้องอยู่ทางใดก็เอิ้นกัน คือจั่งเอิ้นกันไปเรียกพยาบาลเนี่ยรู้จักบ่ เอิ้นกันไปเรียกพยาบาลนี่โทรหากันขนกันมา ขนกันมาลงคะแนน อันนี้คือกันล่ะ ขนกัน โทรเอิ้นกัน บอกว่าแชร์ให้แหน่ว่าจั่งซี้ เข้าไปเบิ่งให้แหน่ เออ
เปิดให้ลูกให้หลานเต้นก็ได้ตั่วพี่น้อง เปิดอยู่เบิดมื้อเลย
แล้ว นั่นแหล้ว บอกว่าเพลงบ่ยโจ พี่พี่มีน้อง เอิ้นกันที่ละ เคียง เอิ้นกันที่ละอย่าให้อีปอโจนาล่าวางเสียเราเป็นหัวหน้าวงสาวน้อย วางเสีย มึงยิงหลายหักพอมันนำแน่ แต่ว่าเดี๋ยวมึงจังพ่อมันนี่เพลงเดียวทั้งพอทั้งลูกบ่นี่เอา
โอ้โหตอนแรกผมก็นึกว่าร้องไห้เรื่องอะไรที่ไหนได้อยากได้ทองทุกคนครับเราต้องช่วยกันนะครับวันพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ยอดวิวของเพลงหนึ่งข้าวให้พ่อแน่ทะลุสามล้านวิวในหนึ่งวันนะครับแล้วพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋ง น้องลำเพลินนะครับก็จะได้ทองคนละหนึ่งบาทจากแม่นุชนะครับต้องเอากำลังใจช่วยให้กับพ่อโจกันนะครับทุกคน ไปกันต่อเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้มาเที่ยวเยาวราชครั้งแรกในชีวิตนะครับพ่อโจได้มามาเดินสตรีทฟู้ดที่เขาบอกว่าดีอันดับหนึ่งของโลกนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว บางกอกหรือว่ากรุงเทพของเรานะครับก็จะนิยมมาเที่ยวสตรีทฟู้ดเหมือนกันโดยเฉพาะช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับถ้าไปดูย้อนดูคลิปนะครับจะมีคลิปเกี่ยวกับสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับในกรุงเทพถ้าเรื่องสตรีทฟู้ดต้องยกให้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับรู้ทุกที่ทุกทางเลยนะครับในกรุงเทพ น้องอุ๋งอิ๋งก็เช่นกันนะครับวันนี้ก็มาเที่ยวแล้วก็ได้มาเปิดพิสดารเมนูหมึกช็อตครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลยนะครับว่าจะกินได้หรือไม่แต่พ่อโจอยากให้น้องลองครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเราไปดูภาพกันนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งกินหมึกช็อตแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับทุกคนไปดูกันเลยครับ
เล่เล่เล่เจ้าเชลเล่ one two three go เอาเลยลูกเอาเลย one two one two
เลย คือมันจะดีดปากว่ะ
one เล่เล่เล่เจ้าเชลเล่ one two three go
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอ้ยังพอไปตื่นเต้นนั่งตื่นเต้นนั่งตื่นเต้น
พี่น้องกับหัวนะ
one two ลึด เข้าไปทั้งคำเลยจ้ะ
มึงหัวขาดแล้วตัวเนี่ย
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ไปเทใส่เอาจะไป
ยอด
เอาว่าจะช็อตว่าเจ้า
สดๆเลยนะจ้าหมึกช็อตตัวดิบๆสดๆเลยจ้าอ้าว
ครั้งแรกในชีวิตได้เลยพี่น้อง
อ้าวเนี่ยดำเข้าไปเลยจ้าเนี่ยทั้งตัวเลยจ้าทั้งตัวเลย
เป็นยังเป็นรสชาติจังไดลูก
มันหยับว่าขา
ชอบคนเชียร์จังเลย
มันหยับว่าแหลก
เออ
อืมนั่นแหละลูกกรอกน้ำเข้าไป้กรอก
โอ เป็นไงเป็นเล็กกูดบักเอือบักบัวบักแตงบักตุ๊ดจ้า
อร่อยไหม รสชาติ
เป็นไงจ้าเป็นไงจ้ารสชาติเป็นไงบ้างจ้า
แซ่บ
นะโอ้แซ่บพอนะโอ้ แซ่บแซ่บ
เอาอีกตัวหนึ่งค่ะ
โอเคเลยจ้า
เห็นแล้วอยากกินเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งมากเลยนะครับ รู้สึกว่าหมึกช็อตเนี่ยมันน่าอร่อยนะครับ แต่ว่ามันมีสีดำๆเนี่ย โอ้ คิดหนักเหมือนกัน <laughs> เอาละครับทุกคนครับ ก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้กินหมึกช็อตไปแล้วนะครับ ก็ได้ไปกินข้าวแล้วเดินเล่นที่เยาวราชนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี จำนวนมากมายนะครับ ที่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ต่างก็มาขอถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ได้มาพูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะแยะกันหมดเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเรียกว่าคืนคืนนี้นะครับ เป็นคืนที่มีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่า ได้มาเดินเที่ยวที่เขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของสตรีทฟู้ดของประเทศไทยเลยทีเดียว ก็ดีใจแทนน้องนะครับ ที่น้องมีพ่อโจนะครับ เป็นพ่อที่ดีมากนะครับ หลังจากที่เสร็จงานแล้วก็ยังมีโอกาสได้พาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำนะครับ เอฟ ซี เห็นทุกๆคนแล้วก็ต่างก็ดีใจแทนน้องนะครับ ที่น้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ย้ำกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ เพลงปล่อยแล้วนะครับ หนึ่งข้าวให้พ่อแน่ อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ให้ติดหนึ่งในมาแรง ให้สร้างประวัติศาสตร์ สามล้านวิวภายในหนึ่งวันไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
เป็นกำลังใจ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลง หนึ่งเขาให้พ่อแน่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเคยรู้จักชื่ออุ๋งอิ๋งใน YouTube ไหม
เคยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แน่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอจับมือหน่อยค่ะ
อ้าว
กล้าจับมือสาวสายตาพิการป่ะจ้า
โน่ แสดงคนอีสานบ้านเฮาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงหยังเอา
หนูมัวแต่เฮ็ดงานหนูหนูหนูเบิ่งแต่สื่ออีหลีค่ะหนู
แต่ว่าหูหูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หูจักว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คักแล้ว
เด็กตาดำดำเด้
ฝากเนื้อฝากตัวนะนะคะอยากเป็น อยากเป็นคนแต่งเพลงเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะไปส่งที่ไหน
อืมมีความสามารถแต่งเพลงบ่ครับส่งไปที่สาวน้อยเพจเป็นแฟนแฟนเพจเด้อทักไปที่เพจได้นะ
ไปตั้งขางไปตั้งขาง
เพจอหย่างก็คะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
จ้าโชคดีจ้า
ครับอยู่ดีไม่แห้งดูแลสุขภาพเด้อ
แล้วแต่งแต่สีซอกไปจ้า
จ้า
อ่าครับพี่